ราคามันส่ำปีกายแล้ว
สวัสดีครับ อยู่ในช่องอีสานบ้านข่อยครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมากู้มันเนาะครับเนาะ นี่หัวมัน
เดี๋ยวมีสอนราคา
ครับ อันนี้เบิ่งราคามาจากป้ายเมื่อกี้นะครับเนาะ อันนี้สิไปขายมันลานนะครับ ใส่ซาเล้งไปขายครับ บ่ได้ใส่รถใหญ่ไปขายคือเก่านะครับ ใส่ซาเล้งไปขาย ราคาอยู่ที่บาท 95 ครับ มันลาน เอาไปขายลานดีกว่าครับพี่น้อง สำบายใจกว่า เฮาก็บ่เฮ็ดเขียวจนเกินไปเนาะครับเนาะ เฮาจั่งบ่เมื่อย หัวมันก็ดกๆ เลยครับ แม่จับหัวมันให้เบิ่งได้ไหม โซ่ โซ่เนี่ย โซ่เนี่ย โอ้ย <laughs> จับเป็นหวีให้เบิ่งได้ไหมเนาะ โอ้ย โอ้ หนักครับ หนักบ่ นี่ครับ ว้าว โอเค ครับ อันนี้ก็เป็นหัวมันเนาะครับเนาะ หัวมันเฮาก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นช่วงเวลาแลงๆ นะครับ แลงๆ วันจันทร์ที่ 24 มิถุนา 2567 ครับ ช่วงแลงๆ วันจันทร์ เลิกงานมาแล้วก็ฟ้าวออกมาส่องเบิ่งครับ กะเป็นไปได้ก็สิขึ้นไว้แหละครับพี่น้อง มันไฮ่แปลงนี้นะครับเนาะ นาแปลงนี้มันติดถนนครับ ยามมื้อแลงคนพลุกพล่าน คนกายไปกายมาหลาย อันตรายครับ นี่ รอบก่อนนะครับ ที่บ่าวกุ๊กไก่เอาใส่รถหกล้อไปขายสองไฮ่นี้นะครับ ได้ 18 ตัน พื้นที่ 3 ไร่นะครับ ได้ 18 ตัน โอ้ คักๆ แต่พอโชว์จังหน่อยนะพ่อ โอ้ย เดี๋ยวขอเบิ่งใกล้ๆ เด้อ นี่ครับพี่น้อง หัวมันเฮา ครับ อายุมันกะตีใส่เลยครับ เลขกลมๆ 6 เดือนนะครับ เกษตรศาสตร์ 50 แต่ว่ามันสิมีช่วงที่มันเน่านะครับ อยู่กลางๆ ครับพี่น้อง เน่าประมาณหกคอง นับเบิ่งมื้อเช้า แต่หัวสิเป็นจั่งใดกะจะมาลุ้นอีกเทื่อนึงครับ กะสิบ่ขี้ร้ายจนเกินไปดอกติเนาะ กะเป็นข่าวที่ดีอยู่ครับ เพราะว่าอาทิตย์ก่อนนี่ราคามันอยู่ที่บาท 70 บาท 75 นะครับเนาะ อาทิตย์นี้ก็บาท 95 ก็ขึ้นมา 20 ตังค์จากอาทิตย์ก่อน ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เป็นข่าวที่ดีนะครับ ดีกว่ามันลง <laughs> มันลงมันจั่งบ่ดี โอเค เดี๋ยวไปเอามันขึ้นจากดินก่อนครับ สำหรับกระบวนการนี้นะครับเนาะเป็นกระบวนการที่เอามันขึ้นรถครับ ตัวนี้ มีย่านะครับ มีย่าน้องอลิศมีแม่น้องอลิศนะครับ มาซอยนำแต่ว่า มื้อนี้เริ่มสิค่ำแล้วครับพี่น้อง แม่อลิศกับย่าอลิศเพิ่นก็เลยคอนหัวมันไปล่วงหน้า บ่าวกูไก่กับปู่อลิศก็เลยเก็บ หัวมันใส่รถนำก้นไปเนาะครับเนาะ กระบวนการตัวนี้สำหรับพี่น้องที่เข้ามารับชมเป็นเทื่อแรกเนาะครับเนาะ ก็คือ เฮาสิเอารถซาเล้งนะครับเข้ามาจอดเทียบให้แบบนี้นะครับ แล้วก็แบกขึ้นครับ สิมีบ่าวกูไก่เนี่ยครับเป็น จะว่าใดดี เป็นผู้เหมาแบกเนาะครับเนาะแบกอยู่ผู้เดียวครับ ถ้าเป็นไปได้ก็แบกผู้เดียวเหมาแบกนะครับเนาะเพราะว่างานแบกมันเป็นงานที่หนักครับบ่อยากให้คนอื่นเฮ็ด ก็ถ้าเป็นไปได้ก็เจ้าของนี่สิขอเหมาเลยครับ แบกผู้เดียวนะครับ มีปู่ นะครับ มีปู่น้องอลิศเป็นคนยกใส่บ่าให้เนาะครับเนาะ ถามว่าขบวนการนี้มันหนักหนาจนเกินไปบ่ ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบใส่กับสมัยก่อนนะครับเนาะที่เฮาแบก ใส่บ่าแล้วต้องย่างขึ้นบันไดขึ้นรถหกล้อแหมครับพี่น้องพอสินึกภาพออกอยู่เนาะคนเฮ็ดมันสมัยเก่าๆน่าสินึกภาพออก แบบนั้นน่ะเมื่อยแฮงครับ แต่ว่าถ้าแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องแบบชิวๆไปเลยครับ แค่แบกแล้วก็เท นะครับรถซาเล้งเฮาก็จอดเทียบกองมันเลยนะครับเนาะบ่ได้ย่างไกลสบายๆครับ แฮงหัวมันหัวใหญ่นี่เฮาแฮงเฮ็ดง่ายครับในกระบวนการนี้ เพราะว่า หัวมันหัวใหญ่เฮาเก็บ มันก็เต็มเข่งเร็ว พอเฮาเทปุ๊บ มันก็เต็มรถเร็วนะครับ เพราะว่าหัวมันหัวไม้เอ้ยขออภัยครับ หัวมันหัวใหญ่นี่มันสิได้อายุ มันสิแก่นมันสิแข็งครับ เทซื่อใดคือซื่อนั้นเลยบ่ยุบบ่ติงเลยครับ แต่ว่าถ้าหัวมันหัวน้อยเทไปจั่งใดก็บ่เต็มเป็นจักเทื่อนะครับเนาะ อันนี้ก็ว่ากันด้วยเรื่องขนาดของหัวมัน แต่ว่าไร่นี่นะครับเนาะเฮ็ดง่ายครับ หัวมันหัวใหญ่ เฮ็ดง่ายเลยแหละครับนี่เก็บแป๊บๆเต็มแล้วก็เทแป๊บๆเต็มรถครับ สำหรับ การขึ้นในมื้อนี้เนาะครับเนาะ ก็ใช้เวลาขึ้นประมาณ น่าสิประมาณชั่วโมง 30 นาทีกับถึงชั่วโมง 40 นาทีนี่แหละครับ ถือว่าเร็วอยู่นะครับเฮ็ดง่ายเฮ็ดง่ายให้นี่ แล้วก็ดินนี่ก็ยังแน่น ก็บ่มีความเสี่ยงที่สิติดหล่มปานใดเนาะครับเนาะแต่ว่าถ้าฝนตกมาก็อาจสิบ่แน่ครับก็อาจสิติดหล่มก็ได้ แต่ว่าตอนนี้มันก็ฝนบ่ทันตกครับ ดินก็บ่แน่นก็สามารถแล่นรถได้รอบไร่เลยครับ เพราะว่าหยังติ เพราะว่าถ้าเกิดว่ารถติดหล่มนี่ เฮานี่เสียเวลาคักเลยเด้อครับ แล้วก็เมื่อยพร้อมครับรถติดหล่มบ่ดีเลยครับ สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ สั่วสิเต็มรถก็เต็มรถนี่ก็ใช้เวลาแบบฮอดค่ำมืดเลยครับ ถ้าเบิ่งเวลาบ่ผิดนะ ประมาณทุ่มครึ่งครับมื้อนี้ เต็มรถทุ่มครึ่งครับ ก็มีความภูมิใจครับ <laughs> ไป บัดเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าพู้นล่ะครับ จั่งสิได้ไปขาย บาดไปขายกลับมาแล้วเนาะครับเนาะ จั่งสิมาให้พี่น้องเบิ่งว่า ผลประกอบการรถนี้เฮาสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ เฮาสิได้ไปหลายตันบ่ครับ มาเจอกันครับ เดี๋ยวไปขายกลับมา เดี๋ยวบ่าวกุ๊กไก่สิมารีวิวผลประกอบการให้พี่น้องได้เบิ่งครับ โอเคครับ มา เฮามาเบิ่งผลประกอบการกันครับพี่น้อง โอ้ คือมืดแท้ล่ะครับ โอ้ มืดมืด เอา มืดครับ โอเค พอเห็นเนาะครับพี่น้องเนาะ ผลประกอบการเฮาในมื้อนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับ เฮาไปขายวันที่ ได้ขายวันที่ 25 นะครับ ตอนเช้านะครับ ตอน 9 โมงนะครับ ราคาอยู่ที่ 1 บาท 90 ต่อ 1 กิโลกรัมนะครับ น้ำหนักที่เฮาได้ไปรถนี้อยู่ที่ 2,655 กิโลกรัม หรือว่า 2 ตัน 6 นะครับ แล้วก็ได้เงินสุทธิอยู่ที่ 5,000 กับ 44 บาทนะครับ 50 ตังค์นะครับ 5,000 เอาตีเลขกลมก็ได้เงิน 5,000 นะครับเนาะ บอกง่ายๆ โอเค ผลประกอบการ 5,000 บาทนะครับ ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับเนาะ สำหรับการกู้มันสำหรับรถนี้นะครับเนาะ ตอนนี้ก็ไฮ่ที่บ่าวกุ๊กไก่ถอนไปรถนี้เนาะครับเนาะ มันสิได้อยู่ประมาณ คิดว่าน่าสิประมาณสี่รถเนาะครับเนาะ 4 4 3 12 ก็ประมาณ 12 ตัน อันนี้ตัวเลข เอาบ่ฮอดครับ ประมาณ 10 ตันนะครับเนาะ 10 กว่าตัน 11 ตัน เพราะว่าเที่ยวหนึ่งเราก็ได้ไปประมาณ 2 ตัน 5 ถึง 2 ตัน 6 ครับ ประมาณนี้ ก็คิดว่าสิได้อีกประมาณสี่เที่ยวนะครับเนาะ ไฮ่นี่ก็ประมาณ 10 ตัน 10 กว่าตันนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับสำหรับตัวนี้ เพราะว่าทุกปีที่ผ่านมานี่เฮาเฮ็ดเฮาก็บ่ได้ขนาดนี้ แต่ว่าก็ใกล้เคียงอยู่ ก็ถือว่าเฮามีการพัฒนาฝีมือในการเฮ็ดมันของเฮามากขึ้น ขนาดว่าปีนี้มีสภาวะเอลนีโญเนาะครับเนาะ หรือว่าแล้ง แล้งจัด เฮาก็ยังสามารถเฮ็ดผลประกอบการให้มันได้ดีขนาดนี้นะครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับ สุดท้ายแล้วบ่าวกุ๊กไก่ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับเนาะ ที่เข้ามาให้เกียรติติดตามรับชม ก็หวังว่าพี่น้องสิได้อิหยังไปจากการรับชมในครั้งนี้ บ่ว่าสิเป็นความบันเทิง ความรู้ หรือว่าแนวคิดนะครับเนาะ ถ้าบ่ได้หยังเลยก็อย่างน้อยๆก็เข้ามาเบิ่ง มันก็ยังมีคนเฮ็ดมันสำปะหลังแบบนี้นะครับเนาะ มีคนเอาไปขายแบบนี้อยู่อีกเหรอ ประมาณนี้นะครับ ซุมื้อนี้เขาใช้เครื่องจักร ใช้คน จ้างคนหมดแล้ว แต่ว่าบ่าวกุ๊กไก่ก็บ่ได้จ้างเนาะครับเนาะ ก็เฮ็ดให้เบิ่ง เพื่อพี่น้องบางท่านนะครับ เฮ็ดเกษตรไปแล้ว มันบ่เหลือเงิน มันบ่เหลือหยังเลยนะครับ ก็ลองปรับประยุกต์วิธีการของบ่าวกุ๊กไก่ไปปรับใช้ได้เนาะครับเนาะ แต่ก่อนบ่าวกุ๊กไก่เฮ็ดก็บ่เหลือเงินคือกันครับพี่น้อง ก็เลยว่ามันหมดไปกับต้นทุนค่าจ้างนะครับ ก็เลยว่าเอาใหม่ เฮาลองบ่จ้างเบิ่ง เฮาสิเฮ็ดได้บ่ ก็ใจสู้ครับ ในที่สุดเฮาก็เฮ็ดได้นะครับเนาะ ก็เป็นความภาคภูมิใจแล้วก็เหลือเงินเก็บนะครับ โอเค ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวกุ๊กไก่ได้เฮ็ดวิดีโอดีๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งต่อไปนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวกุ๊กไก่ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ